ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวครับ วันนี้เรามาเยือนกันถึงถิ่นฮะ ที่อำเภอบางเลนเราอยู่กันที่อู่ศุภกรเจริญการช่างครับ เราพามาดูตัวนี้กันนะฮะของลูกค้าส่งจังหวัดสุรินทร์ครับคันนี้ แดงดำฮะ สวยสด กับศุภกรเจริญการช่างครับ 2021 แล้วฮะตัวนี้ นี่ฮะ สนใจก็ติดต่อพี่เอได้ฮะเงินสด ตัวนี้ก็จะเป็น กองอะไรเนี่ย ของใหม่ทั้งนั้นเลย <laughs> สุดยอดนะฮะนี่ฮะการวางระบบด้านข้างเดี๋ยวเราให้ดูจากด้านข้างก่อนนะครับ นี่ครับ เราให้ดูจากด้านข้างก่อน ศุภกรนะฮะตัวนี้ นี่ก็จะเป็น ปั๊มนะฮะ แยกไปชุดคอนโซล ตัวขับ นะครับ เดินวนไปเรื่อยครับ นี่ครับ นี่ปั๊มตัวเดิน เราอะ เนี่ยการโยงระบบนะฮะการโยงระบบนะครับ เนี่ย ด้านบน ก็ยังเป็น ระบบรวมนะครับไม่ใช่ระบบแยก ใช้มอเตอร์ปั่นด้านบนนะครับ สายข้าว เนี่ยความละเอียด สติกเกอร์นะครับต่างๆเนียบเลยฮะตัวนี้ เนี่ยเพลาลอยด้านหลัง สายพาน1 2 3 4 5 6นะครับ6เส้นทั้ง2ชุดนะครับ เนี่ยยอยตัวนี้ รายละเอียดผมขอไม่บอกเยอะฮะไว้สำหรับคนที่สนใจจริงๆอยากได้จริงๆแล้วค่อยโทรมาสอบถามนะฮะที่ศุภกร เนี่ยเครื่องก็จะเป็นเครื่อง J5 นะฮะตัวนี้ ไม่แน่ใจไฟหรือซิก ต้องดูก่อน น้องเครื่องเป็นเครื่องตัวไหนเนี่ยตัวนี้ เครื่องยนต์เป็นเครื่องอะไรครับ J5 ไหม ไม่แน่ใจใช่ไหม โอเคครับ น้องยังไม่รู้ว่าจะเป็น ดูแล้วไม่ไฟก็ซิกอะถ้าพี่เอใช้เนี่ย ผู้รู้ตอบมาหน่อยฮะผู้รู้อ่ะผมถ่ายให้ดู แล้วตอบมาหน่อย เดี๋ยวจะมีคอมเมนต์บอกว่าทำไมพี่ไม่ดูฝาด้านบน <laughs> ถ้าผมดูฝาด้านบนเดี๋ยวจะไม่มีใครสงสัยเหมือนผมอีก <laughs> JO8C นะฮะ แต่ถ้าจะดูซีรีส์ก็ต้องด้านบนฮะ นี่ฮะที่ท่อ SPK ศุภกรเจริญการช่างนะฮะ แล้วผมดูฝาเครื่องด้านบนก็จบฮะ <laughs> รู้แน่ว่าเครื่องตัวไหน จะดูไหมเดี๋ยวขึ้นดู มันจะตกลงนี้นะฮะ แต่ไป ไม่ดูดีกว่า ให้เขาสงสัยกัน เนี่ย พี่ช้างดีเซล นะเครื่องตัวนี้ ทำปั๊มมา คาวนา ตัวปั๊มมอเตอร์ ตัวนี้ก็จะเป็น23เนี่ยมอเตอร์ เราให้ดูด้านล่างก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปดู ส่วนที่เหลือ แดงดำทั้งคันครับ เนี่ยเก็บรายละเอียดด้านล่าง นะครับ เก็บรายละเอียดสวยครับ เนี่ย นี่ดูตะเข็บการ ออกนะครับท่อส่งข้าว เรากล้าให้ดูครับ ที่นี่คือศุภกร ถ้าไม่เด็ดไม่สุดแน่นอนครับ นี่ฮะ ด่วนข้าวล้ม นะฮะ ศุภกรเจริญการช่าง พื้นที่แคบฮะขออภัยนะฮะต้องใช้มุมกล้องใช้กล้องมุมวายถ่ายนะฮะ กล้องมุมวายถ่าย เนี่ยด้านหน้า เดี๋ยวไปดูไฟหน้ากัน สำหรับศุภกรเจริญการช่างครับ เสนอราคาที่เท่าไหร่ติดต่อสนใจสอบถามนะครับ ส่วนผมยังไม่รู้ครับ <laughs> เพราะว่าวันนี้ไม่เจอพี่เอฮะว่าจะมาสัมภาษณ์พี่เอหน่อย นะฮะนั่นดูด้านล่างฮะ นี่ฮะกระบอกไฮดรอลิกคู่นะฮะยกด้านข้างฮะไม่ได้ยกใต้คอ หม้อลมเป่าท้ายก็จะเป็นหม้อใหญ่ครับ หม้อใหญ่ฮะ นี่ครับหม้อใหญ่ เป่าเนี่ยก็คือหายห่วงหายห่วงฮะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูด้านบนนิดนึง ระบบด้านบนนะครับ นี่ฮะ นี่เดี๋ยวให้ดูด้านหน้า ระบบกุญแจต่างๆฮะ เดี๋ยวเราถอดรองเท้าก่อน ไม่ได้เดี๋ยวรถเขาเลอะ นี่ฮะด้านใน เรามากันถึงอู่เลยครับ นี่ภายในนะครับเสา มาแล้วต้องให้สุด จะสะดุดได้ไง <laughs> ต้องขออภัยวันนี้ ไม่เจอเจ้าของอู่พี่เอไม่อยู่เราก็เลยถ่ายก่อนฮะ เนี่ยด้านข้าง ตะแกรงฮะ ขอกันมามากฮะอยากดูศุภกรเจริญการช่างฮะรอจัดให้ครับพฤกษาฟาร์ม channel ไม่มีอะไรที่ เราจะขัดใจ FC ครับ เนี่ย สายยน สีเหลืองพร้อมส่งนะฮะ วันจันทร์ที่ วันนี้ <laughs> วันที่เท่าไหร่วะวันที่5วันพฤหัสวันที่5วันที่ผมบันทึกเทปอยู่นะครับ พฤหัสวันที่5นะครับก็ รอฮะ วันจันทร์วันที่ศุกร์6เสาร์7อาทิตย์8วันจันทร์วันที่9ฮะ เนี่ย โอเคครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับพฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอู่ไหนค่ายไหนนะฮะอย่าลืม นะฮะสำหรับโปรโมชั่นของเราซื้อรถค่ายไหนอู่ไหนอยู่ในช่วงโปรโมชั่นของเราฮะรับทันที 5,000 บาท วันออกรถนะครับเป็นค่าน้ำมันนะครับเอาไปเติมน้ำมันเป็นต้นทุน นะฮะ 5,000 บาทได้หลายลิตรนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะ ติดต่อเข้ามาได้ 0869493591 หรือว่า นะฮะถ้าเป็นอู่ที่เข้าร่วมรายการก็เดี๋ยวจะมีค่าน้ำมันให้ 5,000 บาทนะฮะหลายอู่นะครับที่เข้าร่วมรายการ บางอู่ก็ 2,000 บางอู่ก็ 5,000 แล้วแต่ฮะผู้สนับสนุนของเรายินดีที่จะให้ตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับตรงนี้ โอเคครับ ลากันไปก่อนคลิปนี้แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ